สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ
เดี๋ยวรถทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยแบบเขามีประมาณ
กำลังอ่านอยู่กำลังอ่าน
พนักงาน
เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับใจเย็น
แบบมันอยู่ไหนดิแบบมันอยู่ไหนตรงนี้แบบ
ว้าวมันคือขาขาตั้งก่อน
อันนี้บอกมันดิหัวหน้า
ๆมันขาอยู่ข้างล่างนี่
พี่บอก
ปะแปลว่าประกอบง่ายข้าวเดียวปะแปลว่า
เออไหนบอกว่าประกอบเออ
ไอ้ทีมรับผิดชอบเลย
แบบน่าอยู่ในคลัง
บอกว่าประกอบง่ายแป๊บเดียว
มีมีด
เอามีไหม
แม่นบอก
เอา
ทำแบบเลยบอก
เอาแบบ
เก่งแต่แบบ
เอาแบบ
เก่งกดเก่งโทษเท่านั้น
ประกอบก่อนประกอบ
ไม่เป็นไรไม่แพทย์ไม่แพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลกันธรรมดาล่ะไปโรงพยาบาลดู
โรงพยาบาลดูออกไปทุกเสาร์อาทิตย์เลย
รอรอรอ
เสาร์ที่นี่แค่มาว่างบอก
โอ้อันคุณพ่ออันนั้นไปไปทุกเสาร์ที่แบบบ้านคุณพ่อไป
บอกถ้าไปหาลูกไผ่
แม่ถ้าไปหาลูกไผ่ใช่ละแบบพี่ใช่มันมีแบบอยู่แน่น่ะ
รอวิศวกรส่งมาอยู่
เอาไปเจียเครื่องมือกับ
เอ้าอันนั้นของไผ่นี่ของไผ่
อยู่ในกอง
เอ้า
ผมมี
ไอซิด
เอาแล้วบาน
ตัวนั้นของเจ้าบ่
แม่
ก็ว่าจะ
เอาค่อยรอเจ้าไว้ท่านได้ถ่าย
แปลว่าข้าวเดียวแล้ว
อันแรกจะนาน
ไปหามา
อันต่อไปสิว่าอยู่
อ้าวยังไม่มีอะไรเลยเหรอ
ผมมีอีก
ไม่มีเอาต้องหา
มีแต่มือกับมือ
ไม่ไม่ไม่ผมมี
ในกล่องก็น่าจะมีมาให้สักอันนะ
แต่ถ้าบอกว่าแป๊บเดียว
จะใส่ไหนก่อนนะ
แป๊บเดียวมันบ่มี
เอานี่ไงรถล็อกไว้อยู่นี่
อ่ะเอาไปมา
อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นเบาะแล้วก็เอาเบาะมาวางพี่ขามันคือทั้งพี่โอ้พี่เออ
ลูกโคง
มีมองยึดขา
ค่อยบ่เคยใส่
ไปพ่อไปจัดการ
กูมีเมียเป็นหมอนี่
ป้วน
จากจากเมียแม่กลายเป็นเมียหมออะเนาะ
ทางนี้
เจ้าหน้าพัดจะเคยหมออีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีแต่คนเป็นได้บัดนี้
เออเนี่ยโอ้น็อตสั้นบ่
น็อตสั้นน็อตสั้น
พวกพื้นที่ไปอย่างคล่องเลย
นี่ก็รวมสี่ชั้น
โอ้ป๋า
ทีหลังมีอะไรบอกพอฟื้น
สุดยอด
ฟื้นเป็น
อยู่โรงพยาบาลตำรวจมากป่ะเนี่ย
เคยคุณอุปกรณ์
เห็นมันละเอามาให้แม่น็อตมันเนี่ยน็อตอัน
ไม่มีน็อตมันนะพ่อแต่น็อตเหล็ก
เออน็อตเล็ก
ครั้งแรก
เอาว่าที่ยันที่ประกอบก็แล้วจะตีกันก่อนละจ้าเครื่องมือหมออะไร
กวนกันไปกวนกันมาได้แหละ
อันแรกจะใช้เวลาอยู่เพราะว่ามัน
เออเรากำลังศึกษาแต่ถ้างานถัดไปนี่ก็จะไวเนาะ
ไม่มีแหวนดูดีๆนะครับ
ประแจมาแล้วประแจมาแล้ว
มาแล้วนี่อะไร
แกะกล่องไหมแล้วไป
โอ้โหแกะใหม่แล้วเราประแจก็
เราก็ต้องย้ายมาอยู่มุมนี้ดิ
ซื้อมาแล้วต้องใช้งาน
ที่ซื้อมาเองเหรอ
เพิ่งสั่งมาจาก
เพิ่งซื้อมา
เพิ่งสั่งมาจากตอตอบ่
เพื่องานนี้บ่
จะได้ใช้เลยก็อะไรก็มาพร้อม
สั่งมาจากตอ
มีบล็อกมาด้วย
ตอล่าสุดเลย
นั่นนะเยอะมากเลย
มีทุกขนาด
ถ้าได้แกะเลยนี่ได้ใส่งานนี่งานแหลกนี่พี่ไส้
อันจักบาท
เกียร์เป็นเกียร์
อันจักบาทเฮ้ยคิด
เท่าไหร่
ห้าสิบ
ไอ้ตอตอนถูก
ครบสูตรนี่ร้อยห้าสิบ
สั่งมาให้พ่อหน่อยเด้อค่อยให้เจ้าเลยสองร้อย
ไม่ต้องใช้นั้นเลย
มันมันมันอยู่ในช่วง flash sale
แสดงว่าคนจะได้หลายก็หันได้นี่
ไม่มันเจ้าไปเบิ้งเอาก็ได้เจ้าไปสร้างเอาก็ได้นะ TikTok ถ้าว่าข่อยจะไปไทย
ข่าว TikTok
ผมเข้าไปแล้วมันในช่วง flash sale เขาลดราคา TikTok เขาจะจัดโปรลดราคาให้เออ
เขา
พวกปุ๋ยบำบำรุงต้นอะไรอย่างเงี้ย
โหถูกก็ซื้อแล้วนี่ร้อยห้าสิบ
TikTok มันอยู่ในช่วงลดเอ่อลด
จะให้เสือสั่ง
ราคาพอดีผมไม่ได้ซื้อ เอาไว้ติดรถ
เออใช่อุปกรณ์การช่างนี่ต้องมีนะ อะไรเสียแต่ละทีเราไปหายืมไปหายืมเสือเอ้ย
ยังอยู่กับไอชิด
มันมี
เจ๊สองตัวเป็นตัวเดียวบ่
ใหญ่ มีเป็นร้อย
ขายน้ำแน่
มีนะ
ใส่ไฟกระพริบเนาะ
สามสี่ร้อยมีตอตอ
ซื้อใส่ลังไว้
เบอร์สิบเจ็ดพอดี
โอ้โห
โอ้มีทุกเบอร์แล้วนะเร็วมากเลยวันนี้ปับปับปับแล้วมีคนมีอุปกรณ์ใหม่มา
สิบเจ็ดก็
นี่ตัวนี้บ่นี่ตัวน้อยสิบสองบ่
จักนั่นน่ะเออ
ไม่ต้องแย่งกันนะเพราะว่าเอสซีมาเป็นพวงเลยอุปกรณ์
ข้างล่างอยู่ในตัวป่ะนี่
จ่าจับดูครับตอนนี้จ่าจับรออยู่
จ่านะของจ่านะ
ผมงงเลย
อาจารย์แล้วงง
อ๋อ
เขาบอกว่ามันคือสีสันสดใส
เอาอะไรของมันเอสไซบอกคือสิ่งแถวมันคืออะไรโอ้คนนึกว่าอุปกรณ์การหมุนใช่ไหม
ไปดูใกล้ๆปุ๊ไปดูล้อใกล้
เข้าไปเลยบ่
มันคืออะไร
หลายหัวเสื้อกัน
ทำไมเรา
อันนี้มันน่าจะฟรีสไตล์ผมลงอยู่นี่เนาะ
มันมีไฟบ่ มันมีไฟบ่ล้อมัน
ๆล้อล้อ
มันว่าเป็นอันอันกันไอ้เหี้ยก่อนเกิบ
เกือบเด็กน้อย
รถไง
บ่มีไฟ
ไงครบเซตประดาพี่เอนเป็นไงขาไหนเที่ยวไม่อยู่
ป้าดาก็สั่งบอก
ล้อมันเหมือนการ์ตูนเลยเนาะ
ทำไมชื่อให้แก
ถ้ามีไฟแบบแบบนี้คือสีงามเนาะ
มีเบรกด้วยนะล้อมีเบรกด้วยนะ
เอามีเบรกด้วย ลองเข็นลองเนินดูนะประกอบเสร็จแล้วนะ
เอาแอคซิสขึ้นนั่งบ่ป่ะยันเลยป่ะ
เข็น
ดวนดวนดวนสิ
พอดีแหละเอซี่แต่ใต้เตียงเลย
เฉิน
ชูเฉินช่วงนี้กำลังอกหัก
เอ๊ะเราอุตส่าห์ว่าเล่นๆมันจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วมัน
เราเริ่มเชื่อแล้วว่าอกหัก
เออ
เฉลยแล้วอกหักแล้ว
หักแล้วเหรอ
เพลงเสาดูคนเลย
รุ่นนี้มีอกหักอีกเหรอ
ไม่น่าถึงได้ซื้อรถมาดามเยอะเชียว เสือ ซื้อรถมาดามเยอะเชียว
อกหัก
หมุนใช่ไหมแล้วมันหมุนได้
ประเจใจ
มันเจ๊ใจ
เออ
กิมมาดามใจคิดด่วน เดี๋ยวให้กิมไปดามใจ
ตัวเลยด้วย ทีนี้
เดี๋ยวประกอบที่ปรับที่ปรับระดับมันอยู่ไหน
ตั้งขึ้น
เดี๋ยวที่ที่ปรับระดับทางท้องมันก่อนท้องมันน่ะ
อ๋อ นี่
โอ้
เอาได้
นะข้างบนนะข้างบน
อ่ะพวกเจ้าให้อยู่ฝั่งโน้นนะหันมาฝั่งนี้ให้หมด
อันนี้ฟ้าคา
เฮ้ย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 ถือมอดมอด
ลงลงลง
ไอ้ของใครอ่ะของใครอ่ะสุปดาปดาบอกหน่อย
ของพ่อฟื้น
เบียร์มันคือไปอยู่พุ่นแล้วบ่
เอาเราของเพิ่นคือก่อนคือไปอยู่จะได้พอดี
ว่ามกันเอาไปแจมมาขันไหม
ไม่ยังของคือหมุนขอได้
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันติด เกี่ยวมันติด
ดี
แจเลื่อนบ่แมนแจเลื่อนขัน
เลื่อนไปไหน
ดากปากตาย
เลื่อนไปใส่อะโอ้ยพ่อก็มาอยู่ข้างหลัง
ประกอบเตียงเลย
ชุดมันโยกเลย
แรกชุดแรกยังไม่นี่
มา
แปะน้ำเกลือบ่โอ้พอดีแล้วเอาไปหยดต่อพอดีแปะ
คนยัง
ตัวที่หนึ่งมีห้าตัว
คนกำลังดีเมื่อลูกเป็ดแล้วมันดีกลับรถไปเลย
เดี๋ยวเอา
คนบอกว่าจะเห็นทุกมุมเลยไปถ่ายฝั่งคุณจะได้เอาไปมาฝั่งนี้
ไม้คนละมือนะครับมันมันใส่หยุดยา
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นนะ
นี่ทั้งหลังใส่น่ะเอานี่ใส่นี่ซะก่อนรับน้ำเกลือ
แกนหมุนบ่
อืม
ใครจะรับน้ำเกลือ
เนี่ย หมุนเนี่ย
โอ้รับน้ำเกลือก่อนเลยนะ
ใส่เขานี่น็อตเนี่ยเอามันจะใส่นี่ใส่นี่
ขนมพื้น
ปั๊บ
ปัก
ตามองศา
นี่เอาน็อตนี่ใส่ก่อน
เอาคือบ่ใส่ล่ะพ่อใหญ่แปะแล้วล่ะ
พอดีใส่ละแกงไปแกง
จับบ้าล่ะบ่ใส่ข่อยจับให้ปรับระดับนี่เด้เห็นบ่นี่ปรับให้มันตรงเห็นบ่นี่
คนเดียวก็เถียงกันเห็นว่าบัดนี้
ใส่อันหนึงเลย
ขนาดขนาดเตียงแรกยังขนาดนี้
มันเปลี่ยน
โอ้มันสองอันเห็นบ่
แสดงว่าจะได้ประกอบทั้งคืนเนาะแมลงนี่นะ
สอบกันเป็นข้อแหวข้อแหงคนละ
เจ้าเบิ่งดู
นี่ข่อยจับให้เห็นบ่มันใส่มันไหลลงไปสิมันเขาต้องจับให้สิบ่ถือ
เดี๋ยวเย็นนี้ต้องให้ป้าแบ่งสองคนต่อเตียงก็แล้วกันไปเถียงกันอยู่คนละมุมเด้อ
ธรรมดา
ยา เลยพ่อใหญ่แปะยาเลย
มาเปิดดูแม่
ฮะถือแล้วพอเป๊ะเลยนี่
มางัดนี่มางัดนี่
งัดหยัง
งัดกิ๊บนี่
วายเมื่อข่อยสวดจิบป่ะ
แต่ละตัวเนี้ย
พี่พี่มาใส่นี่ซะก่อน
พอพอกันยัง
มันเป็นตัวนั้นใส่น็อต
โอ้ยโซลาร์แล้ว
น็อตอยู่ใส่บัดนี้
น็อตยาวน่ะ
นี่ดี
นั่นดิยาว
น็อตยาวนี่มันใส่ขามันใส่คางนี่คางพุ่นเดี๋ยวในใส่อยู่หั่นน่ะ
แมน
แม่นห่วย
อ้าววันนี้ห้อยห้อยก็มาบัด
ลืมใส่น็อต
นี่นะ
ลืมใส่น็อตบาดนี้เอ้า
เอาน็อตไปใส่
พุ่นน็อตสองพุ่นอีกสามตัวเด้
โอ้ยขานี่ก็
น็อตยาวหายไปไหนน็อตยาวมีแค่สามตัวเนี่ย
ฉีดประกอบเบิดหัวหาอัน
กรอบหมดเลย
อื
ตัวนั้นเลยจะมุม
เจ้าก็อ้ากิบซื่อๆแหม
นี่บอกสอนแล้ว
เออ
เอาพับแล้ว
เอาวันนี้อันพับตัวนั้นมาให้มันยับมาแล้วก็ยัดตัวนี้เออ
นี่ดิไปสอดแม่น็อตแม่
เอามาแม่เอามา
นี่แม่น็อตแม่สองตัวนี่แม่
เอา
ไปขันเขา
นี่นะคะเราก็ทำการประกอบเตียงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเตียงแรกนะคะ
ตัวเนี้ย
ก็ยังมีการสับสนกันอยู่นะคะ
มันเหลืออยู่สามอันยังว่า
เดี๋ยวเราคอยมาดูตอนเสร็จเตียงที่ห้านะคะ จะเป็นอย่างไร
ไว้กันช่างทั้งหมด
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ยตัวน้อยนี่ละก็เออก็ตัวน้อย
สวัสดีค่ะ
อันนี้.